ก็นี่นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ นี่นะครับเป็น บรรยากาศนะครับ วัด บ้านเบงนะครับ ตำบลศรีณรงค์อำเภอชุมพลบุรีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู ภาพบางช่วงบางตอนนะครับตอนที่ฝนตกนะครับเรื่องจากหลังคารั่วนะครับรั่วแล้วก็ได้มีการแก้ไขหลายรอบแล้วครับจากช่างนะครับแต่ว่าก็ยัง รั่วอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับ โอ้ ลมแรงมากนะครับลมแรงมาก เออ ฝนตกแต่ละครั้งนะไม่อยากจะพากเลยนะครับ โอ้โหรั่วไม่รั่วขนาดไหนก็ดูเอานะครับดูเอา นะครับ เอา ฝนรั่วแต่ละครั้งอย่างนี้แหละครับ <laughs> ไม่ใช่ฝนรั่วฝนตกแต่ละครั้งหลังคาศาลานะครับที่ พักอาศัยอยู่ <laughs> นะครับทางหลวงพี่เอง เป็นไหน
เมื่อยโอ้
ฝนตกจะไหนไงจะนั่นบ่
แม่มันก็จะโยกหัวก็หัว
นะครับ ดูนะครับดูนะครับนี่น้ำยังหยดลงมาเลยนะครับช่วงเสานี่ลงไหลลงเลยนะครับ อยู่ไม่ได้เลยนะครับอยู่ไม่ได้เลย นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมยืนอยู่หลังคาแทบเปิดเลยนะครับหลังคาหลังคาด้านด้านบนนี่แทบเปิดเลยนะครับลมมานะครับ โอ้วันนี้เราเดินทางมาที่วัดนะครับ หลังคาวัดนะครับรั่วยังไง รั่วยังกระต้าเลยนะครับนี่ รั่วแรงมากเลยนะครับ โอ้ไม่รู้ว่าช่างไหนทำนะครับก็อันนี้เป็นหลังคาหลังคาบ้านแน่เองนะครับ วัดนะครับวัด โอ้โห ไว้ครับ โอ้ไม่รู้ว่าทำแบบไหนกันนะครับรั่วเลย ยอดเลย นี่นะครับนี่นะครับ มาแบบนี้เลยรั่วแบบนี้เลย